สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่น้อง
อืมสวัสดีไปเร็ว
เอาพอกับส่องสาธิตอีกแล้วพี่น้องพร้อมน้องเปรมมื้อนี้
อ่ะ
มาบรรยากาศหลังบ้านคือเก่าพี่น้อง
ตับไก่
<coughs> ไว้มาทั้งพ่นพ่นข่อยพี่น้องพ่นข่อยมีเผิงพร้อมอยู่นี่
ให้หมากินเลย
เดี๋ยว
มีรังผึ้ง
เออมีรังผึ้งด้วย
มีมีรังผึ้งเล็ก
เอาเมนูพี่น้องซุปบักเขือ
เราจะจับผึ้ง
ซุปบักเขือใหญ่มื้อนี้ ใส่ปลาแดกเป็นโตเลย นี่ ใส่ปลาแดกเป็นโตเลยฮะ
เฮ้ย ประเด็ก ประเด็ก
เป็นตัวเลยปลาคอหน่อย <laughs> ต้มกุ้งพี่น้องว่าสดน้ำมัน ใส่กับข้าวเหนียวสิบบาท หาเด้อพี่น้อง กินข้าวแลงนำกันครับนี่เอ็นย่างเครื่องในไก่กับปีกไก่พี่น้อง แบบนี้เลย หอมเลย
ตามึงตา
มามามาพี่น้องกินข้าวแลงนำกัน <coughs> เสียงยังบ่ทันมีครับ เสียงหาย เป็นเทื่อนี้เป็นหนักเป็นหน่วง <laughs> อืม หอมหอม ผักดอกแคพี่น้อง
นั่งทับแมวไปเลย
ทางทำแม่แม่
<laughs> มีเสียงว่าวด้วย ว่าวว่าวควาย
หอมมั้งอืม
หอนหอนหอนอยากกิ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 น
แล้วสิให้เอา มันเจ้าหอม อืมหอมแห้ง
นี่
อืม
อืม
เอาปลาหอยดัก
อยากกินบ้างเหรอ
แป๊บนึง รอแป๊บนึง
ฮะ
รอแป๊บนึงให้มันเย็น แล้วก็เดาก็มีพี่น้อง
ไปดีกว่าฮะ อ่ะจีกว่า
ทำยังไงเลย
ฮะ งั้นก็ยืนดูกับต้นไม้ไปก่อนเลยแล้วกันครับ
หัว
Midnight ของเราครับ ไปฮะ มาคุยกันต่อเลย ถามว่าเป้าหมายตัวสีขาวถ้าเราจับมันได้เสร็จแล้วเนี่ยเราจะสามารถทำอะไรได้ต่อนะครับนั่นก็คือเราจะสามารถผลิตสายพันธุ์ใหม่ขึ้นมาได้นะครับก็คือเป็นลูกครึ่งระหว่างตัวสีดำแล้วก็ตัว
แดดร่มร่มตกพอดีพี่น้อง
ซึ่งเนื่องจากที่กลายเป็นลูกครึ่งขึ้นมาเนี่ยคุณสามารถที่จะไปเลี้ยงได้แล้วก็เราจะกินได้ต่อครับของอื่นเลยนะครับแต่ตัวนี้ก็พอแล้ว
หาโมง
ดีนะครับมีวานช่วยเราไว้นะไม่รู้ว่าเจ้าปลาวาฬออสการ์ที่ว่ายตามเราอยู่เนี่ยมันให้เอฟเฟกต์อะไรกับเรานะครับแต่ว่าเราก็ให้อาหารผ่านว่ายน้ำแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยแล้วกันคงจะใช้เวลาไปหาเจอเลยนะครับคุณผู้ชมฮะที่ผมบอกไปนะครับคือมันเรียงสลับกันในคอนแทคนี้นะครับถ้าเกิดคุณอยากจะเจอพวกมันเร็วๆเนี่ยก็ให้มาตั้งบ้านอยู่ตรงพวกเยือกน้ำแข็งริมทางอะไรแบบนี้ครับคุณจะได้เจอพวกมันบ่อยด้วยนะอาจจะต้องใช้เวลาสักหน่อยแต่ว่าก็มีโอกาสมากขึ้นอยู่แล้วนะครับถ้าเกิดคุณอยากจะเลี้ยงพวกมันนะหลังจากผ่มาหลายวันนะฮะชาในตัวผมเนี่ยก็เริ่มลดลงเหลือน้อยแล้วครับผมก็ยังเชื่อมั่นอยู่นะว่าจะต้องจับมันให้ได้ในที่สุดนะครับผมก็สามารถขึ้นไปขี่มันแล้วก็เป็นหัวใจได้ในแผงแรกเลยครับตอนนี้ก็ถือว่าเราสามารถจับน้องได้นะครับเป็นหนึ่งในสิ่งที่ทุกคนเนี่ยนี่คือเป้าหมายที่ยากที่สุดในเกมนี้นะครับแต่เป็นสิ่งที่เป็นหลัก
เฮ็ดสวนพี่น้อง บ้านผัก แม่บ้านเพิ่นบ้านผัก ผักกำลังสิขึ้น ต้มกุ้งพี่น้อง กุ้งตัวใหญ่
วันเลยนะที่เราจะต้องหาสักทีครับเอาล่ะจังหวะนี้ก็คือผมเราต้องจับมังกรนะครับแล้วก็ทำขึ้น โอเคจากที่นั่งดูต้มมาหลายวันครับอ่ะเรากลับสู่อาณาจักรของเรากันต่อดีกว่าครับก่อนอื่นคือลงไปไม่มีชื่อเลยนะครับเจ้าโลมาตัวแรกของเราก็โอ้โหดูสง่างามมากเลยครับดูแบบดูเมืองเอเชียจริงๆนะสำหรับใครที่เล่น modpack นี้นะครับถ้าเกิดคุณมาอยู่ไบโอมหิมะเนี่ยสิ่งที่คุณจะได้เจอบ่อยมากที่สุดนะครับก็จะเป็นเจ้าเดดลี่นะครับหรือมังกรที่หน้าตาคล้ายกิ้งก่านิดนึงแล้วก็ที่จะเจอบ่อยที่สุดเนี่ยอาจจะเป็นมังกรสามหางที่อยู่ข้างล่างขาผมนี่นะ พอสังเกตดีๆแล้วเนี่ยมันจะมีหลายสีมากเลยครับถ้าคุณชอบสีไหนก็จับสีนั้นไปเลยแล้วกันส่วนลูกของมันเนี่ยก็สีที่คุณสังเกตนะครับมันจะได้มาจากแม่โดยตรงนะฮะสีมันแบบสวยไปเลยแล้วตัวที่สวยมากที่สุดเนี่ยก็จะเป็นตัวที่ผมขี่อยู่ที่คือตัวสีเขียวนะเราสามารถได้ตัวได้นะครับ
ทำยังไง มันสนใจอยู่พี่น้อง
มังกรแล้วเนี่ย สามารถลองเป็นของแท้
หวานบักเขือ
ตอนนี้คือ ทุกตัวเนี่ยมีคู่กันหมดนะครับยกเว้นไอตัวเดลี่ตัวนั้นนะงั้นเราขอทานก่อนแล้วกัน
ตัวใหญ่
ไปไปใส่ที่ตัวน้อยครับเดี๋ยวมังกรทุกตัวเนี่ยเราจะพยายามหาคู่ให้มันนะครับในการผสมพันธุ์กันไปเรื่อยๆแล้วก็ทำเป็นกองทัพเลยฮะไหนๆก็ไหนๆแล้วเนี่ยสำหรับคนที่ชอบดูซีรีส์นี้นะครับเดี๋ยวผมขอ
มาทำปั่น
spoil นิดนึงนะครับในสามร้อยวันเนี่ยเราจะสร้างกองทัพมังกรที่ใหญ่ที่สุดที่ผมเคยสร้างมาครับแล้วก็
เขียบักเขือเนี่ย อืม
พยายามเอาไปโดน Ender Dragon ให้ได้เยอะที่สุดนะครับเพื่อที่จะดูว่า
มันก็กลมพร้อมปั่นเนี่ย เครือพันธุ์เกษตร
มังกรตัวไหนสูงสุดครับที่ผมพูดนี้ยังไม่รวมถึงการไปตามหามังกรที่อยู่ในนรกเลยนะตอนนี้ ก็เฮ้ยคือพูดอะไรไปวะฆ่ามังกรสิเออตอนนี้คือได้เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์แล้วครับทีนี้จะเห็นมันในบ้านของเราแบบเกือบถึงร้อยเท่าเลยนะครับเราดูกันดีกว่า ว่าน้องจะออกมาหน้าตาแบบโอ้ my god ตาเป็นแบบสีไฟเลยนะครับแบบดวงตาเพลิงเพลิงอะไรแบบนี้
อืม
โอ้เราก็ใช้ปลาไม่เยอะมากครับในการที่ทำไปเรื่อยๆอันนี้ก็ยอมรับเราแล้วนะครับแค่นี้นะครับเราก็มา เราสามารถขึ้นมาได้แบบนี้เลยครับที่ขึ้นนิดหน่อยนะ
น้องเปรมมาเด้อใกล้เย็นแล้วเด้อ
แบบ พุ่งมาเลยแบบนี้นะ
ใกล้เย็นแล้ว
แค่ติด เราเก็บเป้าหมายกันต่อครับ
มันแห้งพี่น้อง จะเศร้า มันแห้ง
ซึ่งสายลุยนะครับ ไปกดของเรานะครับ
แห้งก็ขมมันคือเก่า ขมบ่เท่าใดมัน
ในศัตรูเนี่ยเจอเจออะไรแบบนี้ ไม่รู้จะได้เนี่ยเราก็ มาในบ้านผมนะ วางสีฟ้าด้วย อุ้ยเข้ามากัดเราก่อนเลยว่ะเฮ้ย
อืม ปิ้งไก่แบบนี้พี่น้อง ข้างใน แจ่กับซุปบักเขือ
ไม่ได้ครับ
เข้าท่า
ที่มือแต่ว่า
ข้าวบ่ทัน
พยายามมาเลย
แซ่บปานใดพี่น้องแต่ว่า
เฮ้ยตัวนี้โดดยากว่ะ สีฟ้า
ของมักก็กินได้อยู่
บ้านเราไม่โดนอะไรส่วนตัวนั้นน่ะตัวนี้น่าจะเป็นออฟฟิศนะ
อืม อืม
เอาไว้ใจ ผมว่า จัดการมันจะดีกว่าคุณผู้ชม เป็นไปได้ไหมของเรานะ ถ้าเราไม่จัดการมันเนี่ยมันจะบินเข้ามาในบ้านเราแบบนี้ครับ แล้วถ้าเกิดมันสูงเราไปลูกระเบิดในบ้านเราไฟข้างในนะฮะ เสร็จแล้วบินเข้าไปก่อนเลยเจ็บอยู่นะ โอ้โหเกินครึ่งหลอดด้วยแล้วน้องคือเลือกที่จะบินหนีเลยครับ นี่ทำให้เราทีมต่อสู้ยากมาก โอ้โหชาร์จเต็มเต็ม แม็กไปเลยครับตอนนี้ล่วงลงไปแล้วฮะแต่ว่ายังไม่ถึงกับขั้นเสียชีวิตครับนี่เลยฮะ
อันนี้เมียมานั่งแทนเหรอวะ
มาโจมตีบ้านเราไปแบบนี้ครับหลังจากการที่เราเห็น
อ่าเออ เมียมานั่งแทนเลย
แถวบ้านเราเนี่ยหลายตัวแล้วนะครับในช่วงเวลาหลายวันที่ผ่านมาเนี่ยทำให้เรารู้สึกว่ามันจะวางไข่ไว้รอบๆบ้านเราอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็บางตัวก็มาเจอกับมังกรวัยแบบกำลังเป็นวัยรุ่นแล้วก็ตาแดงตึงด้วยครับส่วน damage ก็จะเอามังกรบ้านไปด้วยเลย
เร็วมาเร็ว
และพื้น มันเป็นการครับก็ได้สมาชิกเพิ่มมาอีกตัวหนึ่งแล้วนะฮะถ้าเกิดจบซีรีส์ของวันนี้ขึ้นมาเนี่ยผมว่าถ้าเกิดเราต้องมาตั้งชื่อให้มันทุกตัวเนี่ย
สีกประแดกเบิ่งแหน่พี่น้อง เป็นจั่งใด
ไม่ไหวน่าดูเลย
พิษไอแห้งบ่
เราจะตั้งชื่อเฉพาะตัวที่เราต้อง
ใส่
กันนะครับระหว่างฟาร์มที่เราสร้างไว้นะครับตอนนี้ก็คือทำงานได้ดีมากครับเพราะแต่ละตัวเนี่ยขยันขันแข็งมากครับเดี๋ยวเราจะเริ่มทำการผสมพันธุ์ระหว่างตัวสีขาวและตัวสีดำนะครับเพื่อให้กำเนิดสายพันธุ์ใหม่แล้วก็สำเร็จภารกิจของเรานะครับก็คือในการผสมพันธุ์ระหว่างสัตว์หายากที่สุดในโลกของมันขึ้นมาแล้วครับ
ทำยังไง เย็นแล้วเย็นแล้ว
ยังอัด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 
อืม วิ่งปีกไก่ยังดี เย็นแล้วอืม พี่เอาตัวพี่ก่อนตัวนี้
อ้าวหล่น
เออ อืม อร่อยไหม
ไม่อร่อย
ว้าย
เค็มมากเลย
ว้ายเค็มจังเลย
เค็ม
เอาอยู่บ่ตับไก่
เบา พ่อพ่อพ่อ
หึ
ได้นะ ว้าว ว้าวมันบินอยู่ตรงนั้นแล้วมันลงไปแล้วเหรอพ่อ
นั่นแหละมันบ่มีลม คุมแดนมันก็จั่งซั้นแหละ ตกแล้ว ขึ้นคราวเดียว ลำบากไปเก็บสิบาท เขาแล่นบ่าวพี่น้อง เป็นขึ้นคราวเดียวดังว่า ธนูบ่าวทางนี้บ่ได้ดังตื้อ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 คือบ้านเราเด้ดังออด
เอาไป
<laughs> คือเสียงกว่า ดังคือแมงอีแมง
มันมา
นี่ฮ้อง คือแมงอีคือจักจั่น
ปีนขึ้นมาเป็นด้วย
อือเอาไป เพื่อหมาบัด
ไม่เลยออกไป อยากกินอีกมานี่มานี่มานี่ มานี่มานี่ มานี่มานี่
อืม ผักกระแดพี่น้อง ลวกกินมัน ตับมันแข็ง มากกว่าไหนพี่น้อง ลองหอมเหลือเกิน
เอ็มขังไว้อยู่ในนี้เลย
อืม
นี่แมว มันยังมาถ่ายคลิปอ่ะ มันขึ้นนั่งบนเก้าอี้เลย มานั่งเลย
อืม
นั่งเลยน้อยจะจบคลิปแล้วนะพ่อกินน้ำแล้ว มัน สวัสดีครับไปแล้วเด้อ
อืมอืม พร้อมกันเด้อลูก พร้อมพร้อมกันเด้อ
อืม
อ้าว มามา อุ้ยเอาใจยากลูกชายหลาพี่น้อง ตำบักเขือพี่น้องตำบักเขือใหญ่หน่วยทำไป
เอ็ง
สองหน่วย
เอ็งเอ็ง
เต็มถ้วยเลยปิ้งเครื่องในปิ้งไก่อันนี้ต้มกุ้งพี่น้องสดน้ำมัน แซ่บๆเลยลวกผัก โอ้คักคักคักเอาฝากพี่ตอนน้องไว้มักก็กดไลค์กดแชร์ด้วยครับ ขอบคุณขอบคุณพี่น้อง คือเก่าที่เข้ามาติดตามรับชมเนาะครับเนาะ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้พี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่คือเก่าสวัสดีครับ
เราพบกันไหม สื่อเก่าสวัสดีครับ บ๊ายบาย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 
ปิดเลย เออปิดเลยปิดเลย